สวัสดีค่ะแม่หญิงมาแล้วแม่หญิงสาวสกลมาแล้วจ้า วันนี้จะพามากิน มะม่วง มะม่วงสด มะม่วงดองกับแจ่ว มากินกับดีดา ที่มื้อนี้นี่กินข้าวกับซันตา มื้อนี้ของส้มดีดาสิกินบัดนี้ มามาพี่น้องมากินนำกัน ฮอดบ่ล่ะดาฮอดบ่ เอาอย่ามาอย่ามาอย่ามา เด้อนี่โอ้ยแจ่วแหม อย่าหยดใส่เด้ ดา อืมมันแจ่วพี่น้อง โอ้ย อืม หน้าไม่เปรี้ยวเหรออืม <laughs>
อร่อย
อร่อย กินมะม่วงดอง อืม มะม่วงดองพี่น้อง มีมะม่วงสดกับมะม่วงดอง กับแจ่ว อืม
เปรี้ยวๆ
อืม พอดีกิน น่ะ อืม อืม แซ่บ
เคยใส่น้ำเป๊ปซี่เลย
ระวังขี้แตกเด้อ กินอันของเปรี้ยวกับน้ำนะลูก มันขยับมา พี่น้องว่าคือกันบ่ แม่กับลูกเด้อเนี่ยบ่แม่นเอ้ยกับน้อง อืม
อันนี้มีเปลือก
มันจะคว่ำ อืมแม่รู้แล้วทำไมถึงเปรี้ยว เพราะว่าเราเอาเปลือกมันออก อืม อันนี้บ่มีเปลือก อืม แจ่วใส่อันหอมแดงเด้อพี่น้อง หอมแดง กุ้งแห้งบ่แม่นตอนปลาแดกเด้ตอนหอมแดง คันแต่ว่าคันมีตอนปลาแดกก็คือสิแซ่บ โอ้ยโอ้ยยศโอ้ยโอ้ย อ
เรากินน้ำที่
ื ม
เกิบ
ไม่เปรี้ยว
ไม่หวาน
เปรี้ยวไม่เปรี้ยว ดูแม่ไม่เปรี้ยวเลย ไม่เปรี้ยว จริงไม่เปรี้ยวจริงอยู่ ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว เอามาให้เพื่อนๆดูดิไม่เปรี้ยวจริงๆ ดูหน้าพี่ดา ไม่เปรี้ยวใช่ไหม
เป็นไร เป็นไร
อืม
แม่หญิงบอกว่ามันไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
ไม่เปรี้ยวเลย
อืมไม่เปรี้ยวเพราะโดมากินนนมาแล้วไม่เปรี้ยว เปรี้ยวตรงไหนเอาปากกามาวงเลย
ไม่เปรี้ยวเลย
ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว อืมอืม อืมไม่เห็นเปรี้ยวเลย เผ็ดเหรอ
เผ็ดนิดนึง
พี่ดีดานะกินส้มเก่งเลยพี่ดีดา ได้ แต่ว่าฉันตาบ่ค่อยกิน <laughs> ได้ถ้าถ้าแม่ใส่อ่ะ มีตอนปลาร้าด้วยนี่กินบ่
กิน
เอากล้ากินเหรอ
กิน
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จะไปเอาอยู่บ้านยายพัดมา
อ๋อ
เอาใส่ตอนปลาร้าเนาะ
แล้วก็ให้ฮันเตอร์กินด้วย สำลักน้ำจิ้ม
ลองเผ็ดแล้ว
ร้อนคอ
แล้วค่ะ พอแล้วพอแล้วมั้ง มันจะขี้แตกเด้อ นี่ เนี่ยมันเป็นหอม รอบหน้าแม่จะใส่กุ้งด้วยเอาไหม ใส่กุ้ง ใส่ตอนปลาแดกใส่กุ้ง
ใส่กุ้งได้เหรอ
อืม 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 เปรี้ยวตรงไหนปากกามาวงเลย ไม่เปรี้ยว อืม หันหน้าเข้าด้วย ไม่เปรี้ยว เนาะ อืมไม่เปรี้ยวเลย
ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว ท้าให้กินเลยพี่น้องเอามะม่วงมานั่งกินท้าแข่งกันเลยเฮา บ่ส้ม เป็นอะไร เป็นอะไรละ ปวดตดบ่ พี่ดาไม่ไหวแล้วพี่น้องพี่ดาไม่ไหวแล้ว เผ็ดเหรอ เอาไก่ไม่กินง่ายไก่หมดแล้วบ่
ได้หมดแล้ว
ฉันท่า
ฮะ
มากินพร้อมกัน ได้ กินพร้อมกันมานั่งทางหน้าดี ใครจะออกใครจะเปรี้ยวกว่ากัน เปรี้ยวตรงไหนปากกามาวงเลย หนึ่ง สอง ไม่เปรี้ยว หมูส้มนั่นหรอ หมูส้ม หมูส้มเลย เนาะหมูส้มเนาะ อีหลี หมูส้มอีหลี พอยัง ไปไปล้างมือทีนี้นะพอแล้วนะ
กินอยู่
เอาคือว่าพอแล้วสนะ เว้ย อืม เริ่มเผ็ดละ
ไม่เปรี้ยว
อืมไม่เปรี้ยว
ยังไม่เปรี้ยวเลย ไม่เปรี้ยว
<laughs> มือไม้อ่อนแล้วพี่น้อง เหม็นเห็นได้อย่าให้ยศเนี่ย อืม ยั่วๆจ้า ใช่ไหม พอก่อน เป็นอะไรอ่ะชักทำไม กินไปด้วยเต้นไปด้วยบ่ บ่กินมะม่วงนะคะให้เต้นไปด้วยใช่ไหม อื้อหือ เป็นอะไรพี่ดา ไม่ไหวก็พอลูก
แต่ว่าอยากกินมันอร่อย
อืม อืม โอ้พี่ดาเก่งจังเลย ไม่เปรี้ยวเลย มายิ้มใส่กันดิ คือกันบ่พี่น้อง <laughs> อุ้ย คันคลิปนี้ออกไปนะ คันค่อยอยู่โรงพยาบาลนะ คือค่อยกินมะม่วงเด้อค่อยบ่ได้เป็นโควิดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ต้องย้านค่อยเด้ออืม อืม โอ้ ตอนนั้นน้อยก็ยังโอ้บ่ส้มอืมบ่ส้ม
ไม่ชม
พอยัง พอละอิ่มละ พี่ดาอิ่มแล้ว
อืมใช่ เดี๋ยวพ่อไปดูก่อนเรื่องอะไรชื่อเรื่องว่าอะไร
ขอจบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามเพจแม่หญิงสาวสกลด้วยเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจสองแม่ลูกสองแม่ลูกสิมากินให้เบิ่งอีเด้อ กดเป็นกำลังใจให้เด้อ บ๊ายบายพี่ดาบ๊ายบาย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เอาคือยิ้มจังซั่นบัดนี้